สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการพลัมเซ็นทรัลสเตชันนะครับผม โครงการนี้จะอยู่ติดกับห้างเซ็นทรัลเวสเกตนั่นเองครับ ห้องนี้อยู่เฟส2เฟส2ก็คือเฟสด้านหน้าเลยชั้น 17 นะครับผม เป็นห้องวิวเซ็นทรัลเวสเกตห้องนี้ความพิเศษก็คือ ตัวทางเข้าห้องครับจะเป็นดิจิตอลล็อกซึ่ง เราติดตั้งเพิ่มมานะครับ โครงการไม่ได้มีให้ครับ แล้วก็ เข้ามาก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะมี เฟอร์นิเจอร์ให้ตามนี้เลย มีชั้นวางทีวี ตัวทีวีเราเอาไปติดไว้ในห้องนอนนะครับ แล้วก็มี โซฟาผ้าไซส์2ที่นั่ง ตู้เย็นอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ แล้วก็มีไมโครเวฟ มี ตัวกระติกน้ำร้อนครับ เคาน์เตอร์ครัว แล้วก็มีตัว โต๊ะทานข้าวนะครับผม ระเบียงจะเป็นระเบียงที่ วิว เซ็นทรัลเวสเกตก็เป็นทางออกด้านข้างของเซ็นทรัลนะครับผม วิวจะค่อนข้างสวยเลย แต่ว่าห้องนี้ครับวันที่ช่างเข้ามาติดตั้งแอร์เขาดันวาง แอร์ตัวคอยล์ร้อนไว้ที่พื้นทำให้ พวกถ้าวันหน้าเราจะติดเครื่องซักผ้าจะไม่ได้เลย เพราะว่า ตัวปลั๊กตัวท่อน้ำทิ้งมันถูกบังอยู่นะครับ ก็ห้องนี้ก็คือไม่สามารถติดตัวเครื่องซักผ้าเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อแม้นิดหนึ่ง ถัดมาครับในส่วนของห้องนอนห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นที่นอนไซส์5ฟุตนะครับ พร้อมฟูกนอนอย่างดีมากๆเลย นอนนุ่มสบายมาก แล้วก็ทีวีไซส์ 40 นิ้วนะครับ ติดอยู่ที่ท้ายเตียง ซึ่งทีวีเนี่ยตัวทีวีจะเป็นแบบสมาร์ททีวีก็คือถ้าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็จะสามารถดูแบบ Netflix หรือว่าเข้าอินเทอร์เน็ตได้จากตัวทีวีเองเลย ในห้องนอนก็จะมีแอร์1เครื่องนะครับ ห้องนั่งเล่นก็มีแอร์1เครื่องเหมือนกัน แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าครับ ตู้เสื้อผ้าเป็นอินจากโครงการเลยสูงชนฟ้าพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้ง1ชุดนะครับผม ถัดมาห้องน้ำก็จะเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานเข้ามาก็เจอกับกระจกบานใหญ่เลย แล้วก็มีสุขภัณฑ์ที่โครงการให้มา ตัวฉากกั้นอาบน้ำอันนี้ทางเจ้าของเราติดตั้งต่างหากนะครับ โครงการไม่ได้มีให้ แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น1เครื่อง ห้องนี้ พลัมเซ็นทรัลสเตชันเฟส2ชั้น 17 นะครับ ห้องขนาด 26 ตารางเมตร ปล่อยเช่าที่ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ ให้หมดตามนี้เลย ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ID Line ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม